ฮัลโหลค่ะ สวัสดีค่ะ แฟนเพจชายบอร์โดนะคะ วันนี้เราจะพามาซื้อ ticket นะคะ ticket สำหรับ บัส หรือ ticket สำหรับทรามเวย์นะคะ Do you want to buy a ticket?
It's okay.
อ่ะ กดตรงนี้เลยนะคะ จะมีภาษาอังกฤษ ภาษาสเปน แล้วก็ภาษาฝรั่งเศสเองนะคะ เราจะกดภาษาอังกฤษก็ได้ค่ะ ซื้อตั๋วนะคะ ซื้อตั๋วตรงนี้นะคะ จะมีราคาบอกนะคะ ส่วนเราจะซื้อ ticket หนึ่งใบนะคะ ราคา 1 ยูโร 80 นะคะ เรากดตรงนี้เลยค่ะ แล้วเราก็จะมากด go to pay นะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ต้องใส่เหรียญตรงนี้นะคะ เตรียมเหรียญไว้ด้วยนะคะ แต่ถ้าใครที่อยากจ่ายบัตรก็ตรงนี้เลยนะคะ แต่เราต้องกดตรงที่ machine ก่อนนะคะ ว่าเราจะจ่ายบัตร หรือเราจะจ่ายเป็นเหรียญนะคะ 1 ยูโร 80 นะคะ ใส่ให้ครบนะคะ หรือว่ามีเหรียญ 2 ยูโรก็ได้ค่ะ แนะนำให้เป็นเหรียญมากกว่านะคะ เพราะว่าถ้าเป็นบิลอะบางทีเขาก็จะไม่เหมือนไม่รับอะค่ะ ticket เราเอาตรงนี้นะคะ ถ้าใครมีทอนต้องรอนะคะ แล้วก็เราสามารถเอาบิลของเราได้นะคะ จะเอาบิลก็กดตกลงนะคะ กด yes นะคะ แล้วบิลก็จะลงมาด้านล่างนะคะ ให้เรารอรับบิลของเราด้วย